สามร้านอร่อยในย่าน Umeda สวัสดีค่ะทุกคน Zanitacation ค่ะ เจนยังอยู่ที่ Osaka อยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เจนจะพาไปกิน สาม ร้านอร่อยในย่าน Umeda ที่ อยู่ใกล้สถานีรถไฟด้วย นี่ถ้าพร้อมแล้วเราก็เดินไปด้วยกันเลยนะคะ คือแบบแรกต้องบอกก่อนว่าเจนไม่เคยมา Osaka ใช่ไหมเจนก็เลยแบบไปค้นว่า Umeda คืออะไรหลายๆคนก็บอกว่าเออของอร่อยอยู่ใกล้ Umeda นะก็เลยแบบ เออเจนต้องเลือกมาสามร้านอย่างแบบว่า จอมใจตัด choice มากอะ Umeda เนี่ยแปลว่าทุ่งบวยนะคะ แล้วก็ที่จริงแล้วเขาเป็นย่านการค้า ย่านธุรกิจ แล้วก็เป็นย่านบันเทิงด้วย แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของชุมชนรถไฟสายหลักทางตอนเหนือของ Osaka คือทางตอนเหนือก็จะเป็นโอเบดะใช่ไหมแต่ว่าถ้าทางตอนใต้เนี่ยก็จะเป็นนัมบะค่ะ บอกเลยว่าตอนที่เจนมาถึงสถานีรถไฟ Umeda เนี่ยเจนงงมากเลยนะเพราะทางรถไฟเขาเยอะมาก เขาเป็นจุดที่มีการคมนาคมสัญจรสูงค่ะ แล้วก็มีสำนักงานพวกโรงแรมเนี่ยตั้งอยู่หลายแห่งนะคะใน Umeda ตะวันตก แล้วก็ยังมีตึกและฟ้าต่างๆมากมายอีกแบบ สี่สิบ ตึกเลยอะสำนักงานของสายการบินแบบแอร์ฟรานซ์ก็อยู่ที่ตึกชินซากุระบาชินะคะ สายการบินของ Japan Airlines ก็อยู่ที่ตึก Snow Crystal ค่ะ รวมถึงกงสุลใหญ่ของประเทศเบลเยียมเนี่ยก็ตั้งอยู่ในตึกไดอิชิเซเมนะคะที่อยู่ที่ Umeda ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ Umeda ก็ยังเป็นที่รู้จักของการเป็นแหล่งช้อปปิ้งไปอีก คือเดินผ่านมาคือร้านขายของหน้าตำเยอะมากจะต้องทำใจมาที่ร้านอาหารก่อนนะคะ บอกเลยว่าห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดใน Osaka ก็ตั้งอยู่ใน Umeda นั่นแหละค่ะทุกคน และก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ถ้าใครเป็นสายเกมสายอนิเมะเนี่ยบอกเลยนะว่า Umeda ก็เป็นแหล่งนั้นให้คุณได้ค่ะ เพราะว่าเอามาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Nintendo Pokemon Capcom อะไรอย่างเงี้ย พวก rare ไอทง rare item ถ้าหาไม่เจอก็คือ ได้มาที่นี่ได้เลย และร้านแรกที่เราจะไปนะคะ ก็อยู่ในตรอกซอกซอยเนี่ยเล็กนี่แหละใน Umeda นะคะ ชื่อร้าน Dontaku Doyama ค่ะ ถึงร้านจะเล็กนะคะ แต่ว่าทุกคนก็มาต่อแถวกินนะ เป็นร้านโอโคโนมิยากิค่ะ นี่ก็คือ มาต่อคิวแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกรุบกริบนะคะสามคน ก็ทริปนี้นะคะก็อย่างที่บอกเนาะมีเจนมี เปรมนะคะ แล้วก็ป๊าป๊ามากันสามคน ร้านโอโคโนมิยากินะคะ หรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในสาม must try food ที่ Osaka ใช่ไหม นอกจากโอโคโนมิยากิก็มีทาโกยากินะคะ แล้วก็ของทอดเสียบไม้อะจะจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ คัตสึยากิปะ <laughs> กินแล้วลืมแล้ว ร้านนงโคโดยาม่าเนี่ยเป็นร้านเล็กๆนะคะ มีที่นั่งแค่ประมาณ สิบห้า ที่เท่านั้นเอง เป็นร้าน local ถึงแม้จะอยู่ในหลืบนะคะ แต่ก็ไม่ได้หายากหาที่มี ที่บังแดดบังลมบังฝนสีเขียวนี้เข้าไว้ บอกเลยว่าถึงร้านจะหายาก แต่ไม่สามารถหลบพ้นสายตาความตะกละของเราได้หรอกค่ะ ควรภูมิใจใช่ไหมใช่ จากที่ไปทำ research มานะคะ เขาบอกว่าเอ่ออาจจะต้องใช้ความพยายามหน่อยนะ
เพราะว่าร้านนี้พนักงานเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วก็ไม่มีเมนูภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าโลกนี้ก็มาในยุคที่เทคโนโลยีมี Google Translate กันแล้วนะคะ หรือ Translate อื่นๆใดๆที่ มีหลายแบรนด์เนี่ยแล้วก็เออเอามาเลือกใช้จับจ่ายได้นะคะ
ใดๆนะ ร้านนี้เปิดเฉพาะตอนเย็นเด้อ เปิดหกโมงเย็นนะคะ ปิดตีหนึ่ง เออ จันทร์ถึงพุธนี่ปิดตีหนึ่ง แล้วก็พฤหัสถึงเสาร์ปิดตีสี่ค่ะ ส่วนวันอาทิตย์หยุด ในระหว่างเข้าคิวเดี๋ยวมาเล่าเรื่องโอโคโนมิยากิให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ คือว่าโอโคโนมิยากิเนี่ยเขาถูกคิดค้นในญี่ปุ่นช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ และก็กลายเป็นเมนูยอดฮิตเลยนะคะ ในช่วงระหว่างสงครามรวมถึงหลังสงครามด้วย มีต้นกำเนิดมาจากทุกคนไม่น่าเชื่อปรมาจารย์ด้านชาค่ะ ท่านเซนโนคิริวนะคะ คือเขาใช้แป้งสาลีที่ใช้ทำขนมกินแกล้มกับชาเนี่ย ท่านเอามาทำเป็นขนมที่มีลักษณะเหมือนแป้งเครปค่ะ ตอนแรกอ่ะก็เป็นเมนูที่เสิร์ฟในพิธีทางศาสนา จากนั้นก็เริ่มแพร่หลายนะคะ สู่สามัญชนในยุคเอโดะตลอดจนยุคเมจิเลยค่ะ ต่อมาขนมฟูโนยากิก็ถูกพัฒนาไปเป็นขนมสุเคโซอุยากิค่ะ ลักษณะนะคะเป็นแป้งเครป สอดไส้ถั่วแดงกวน และก็เริ่มจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปในยุคเมจิค่ะ และหลังจากเข้าสู่ยุคเมจิอย่างเต็มตัวนะคะ ขนมโอโคโนมิยากิก็เดบิวต์ค่ะถือกำเนิดขึ้นที่ Osaka และก็ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากเดิมที่เป็นขนมหวานไส้ถั่วแดง ให้มาเป็นอาหารคาวค่ะ โดยการใช้พวกเนื้อสัตว์ใช้ผักนะคะ เพื่อให้มันอิ่มท้องมากยิ่งขึ้น บอกเลยว่าในตรงนี้นะจุดจุดนี้นะคะ ขณะเดียวกันโตเกียวเนี่ยก็มีการคิดค้นมอนจายากิขึ้นค่ะ ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกับโอโคโนมิยากิเลยนะคะ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเจนไปโตเกียวก็ได้พาไปกินด้วยกันพร้อมกันเป็น first time ของเจนเช่นเดียวกันนะคะ และการแพร่หลายของโอโคโนมิยากินะคะ ก็แพร่หลายอย่างจริงจังนะคะ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ โดยเริ่มจากอาหารที่ชื่อว่าอิเซนโยโชคุ เป็นแป้งสาลีละลายน้ำนะคะ แล้วก็ไปผสมกับกะหล่ำปี จากนั้นก็นำไปย่างค่ะ ปิดท้ายด้วยการราดซอสนะคะ เพื่อเอาไปกินเป็นของว่างให้อิ่มท้อง เนื่องจากว่าสมัยหลังสงครามใช่ไหม อาหารการกินเนี่ยมันก็เออยากแค้นนะคะ ข้าวยากหมากแพง ประชาชนเข้าสู่ภาวะการขาดแคลนอาหารค่ะ และเมื่อสงครามโลกจบเนี่ยฮิโรชิมาเขาก็คิดค้นโอโคโนมิยากิสูตรของตัวเองนะคะ สูตร ก็คือสูตรฮิโรชิมานี่แหละ แล้วก็โด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยค่ะ หลังจากนั้นผู้คนก็เริ่มใส่วัตถุดิบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นไข่หมูเส้นโซบะ อาหารทะเล โรยหน้าด้วยต้นหอมหรือว่าซอสมายองเนสค่ะ ฉันที่เป็นทาสมายองเนสก็เลยชอบไง สรุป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 นะคะว่าโอโคโนมิยากิเนี่ย มีต้นตำรับอยู่ในแถบคันไซและฮิโรชิมา ถ้าเป็นสไตล์คันไซหรือว่า Osaka เนี่ยวัตถุดิบทั้งหมดจะถูกเอาไปผสมอยู่ในแป้งสาลีละลายน้ำแล้วก็ค่อยนำไปย่างรวมกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ฮิโรชิมาเนี่ยเขาจะเทแป้งละลายน้ำลงไปที่กระทะร้อนๆก่อน ให้แผ่นบางๆ จากนั้นก็ค่อยใส่วัตถุดิบทับซ้อนลงไปค่ะ แล้วก็สไตล์ฮิโรชิมาเนี่ยจะใช้กะหล่ำปีมากกว่าสูตรคันไซนะ ก็คือพูดจนจบนะคะ มีคนออกจากร้านเนี่ยสองคน เราต้องรอให้คนออกจากร้านมากกว่านี้ <laughs> แล้วก็คิวเราก็ยาวมากขึ้นแล้ว ก็ รอไปด้วยกันเนาะ <laughs> แกก็ว่าบาปไปภาษาอังกฤษแล้วเด้อ ไม่ได้มีแค่ภาษาอังกฤษนะคุยภาษาจีนภาษาเกาหลีด้วยนะคะ research ไม่อัปเดต ความผิดเจนเองแหละ หนึ่งใน must try ของร้านนี้เลยนะคะ ก็คือยากิโซบะ
ป๊าป๊าไม่ได้ผูกเนาะ
ผัดเป็นเกลือนะ เลือกเป็นเกลือ อ๋อ อืม
เคยกินแล้วยากิโซบะ อร่อย
อืม อร่อย
แบบ
เส้นอร่อย
ร้อนๆ
เส้นมันแบบเด้งดึง เป็นโซบะที่แบบดีอ่ะ อืม แล้วก็ แบบเกลืออร่อยจริง มันจะไม่เป็นแบบแบบที่เคยกินปกติใช่ไหมที่น้ำมันจะเป็นเยิ้มๆอ่ะ อืม อันนี้มันแห้งอ่ะ
ว้าว
อืมเรานั่งโต๊ะพิเศษนะคะ เขาก็เลยแบบทำมาให้ แล้วก็ มาหั่นต่อหน้าต่อตาเราเลย จุกจุก
โอ้
นี่ความชีสความชีส มีแบบเพิ่มชีสเพิ่มโมจิ
ร้อนแน่นอน ขออนุญาตเป่า อืม
ดีไหม เอาแบบจริงๆ
เอามามัน
<laughs> เฮ้ติดมาสอง นี่สั่งเป็นโอโคโนมิยากิรวมนะคะทุกคน รวมอะไรบ้าง มีทั้งหมูปลาหมึก กุ้ง แล้วก็หอยเชลล์ อืม อร่อย ดีงามรำได้เลย ดีจริงๆเลยที่เราเกิดมา
มันคืออะไรอ่ะ
เทนปาย
หมดไม่ดิ
รู้ไหมเป็นไข่ห่อกับหมูใหญ่ๆที่เป็นสเต็ก เสร็จแล้วก็ราดซอสแบบแบบอย่างเงี้ย ซอสโอโคโนมิยากิ นะแล้วก็สุดท้ายตอนเสิร์ฟเราก็จะโปะไว้อยู่บนกะหล่ำครับทุกคน อย่ารักกันเยอะ
อันนี้เป็นเนื้อหมูหรืออะไร
หมูค่ะ หมู เป็นสเต็กแบบชิ้นใหญ่ๆเลยอะ
ไม่เหลือ
เรียกถูกไหม จันปาย จันเป ไม่รู้ เป็นส่วนแต่โปรตีนเยอะอะ ไขมันน้อยนะคะ ก็เลย ไม่เด้งดึงกับไขมัน แต่ว่าถือว่านุ่มมากสำหรับการที่ ไขมันน้อยขนาดนี้อะ เราไม่ด้านอะ ไข่ห่อก็อร่อย ความจริงคือซอสอร่อยแหละ มันเลยดี อ่ะ เด็ดจริง สั่งเพิ่มแล้วจ้า ก็เดี๋ยวเราจะมูฟไปที่ร้านที่สองนะคะ ร้านที่สองเนี่ยจะเป็นร้านข้าวปั้น โอนิกิรินะ ร้านนี้ดังมาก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 เลยนะคะ ในเรื่องของราคาถูก อร่อยดีเลิศ ได้ เจอกันร้านที่สองค่ะ และร้านที่สองของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะมากินโอนิกิริใช่ไหม ชื่อร้านโอนิกิริโกริจังค่ะ อยู่ตรง ที่จริงก็ใกล้สถานี Umeda แล้วก็ใกล้กับร้านโอโคโนมิยากิที่เราไปกินเมื่อร้านแรกนะคะ แต่ว่ามีสถานีที่ใกล้กว่าก็คือสถานี นากาซากิโชค่ะ แล้วใกล้ Umeda นี่แหละไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้คือสาขาหนึ่ง อันนี้จะเปิดตอนเจ็ดโมง มีที่นั่งกินอีกสาขา คือสาขาคิตะ อันนี้เปิด ค่อนข้างเที่ยงอะ สิบเอ็ดโมง นี่รีบมาเลยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะคนเยอะ เออ ปรากฏว่าเข้ามาเป็นแบบ พูดได้เลยไหมว่าเป็นลูกค้าแบบสามคนแรกของร้าน ร้านเป็นร้านแบบเล็กๆนะคะ แล้วก็ แคบหน่อยๆ เออ มีที่นั่งแค่ เขาเรียกว่าอะไร รอบเคาน์เตอร์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่ดีก็คือเราจะหาสามารถเห็นเขาทำได้ เป็นโอนิกิริแบบร้อนๆนะ ไม่เหมือนแบบที่ซื้อที่ร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้
ด้านในของร้านมีชาร้อนนะคะ แล้วก็น้ำซุปมาบริการตัวเองได้เลยค่ะ
และเมนูอันดับหนึ่งห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือนี่ ไข่แซลมอนกับแซลมอนย่างค่ะ อืม อืมไข่แซลมอนฉ่ำมาก ทานได้ ไส้แบบเยอะมาก จุกจริงๆ อันนี้ด้วยความที่ ข้าวมันร้อนนะคะ สาหร่ายก็จะ เปื่อยเร็ว ต้องรีบกินนะ เดี๋ยวมันจะกัดไม่ขาด อีกเมนูจะเป็นมิโซะย่างกริลชีสค่ะ อันนี้ทำแบบ burn เลย ป๊าป๊าก็สั่งนะ แต่ว่าจะถ่ายไม่ทันทุกคน ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก อีกเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่หลายๆคนไปกินแล้วก็ชอบมากๆ ก็คือเนื้อสับไข่ดอง ซึ่งเป็นกินไปแล้ว <laughs> ถ่ายไม่ทันเหมือนเดิม มัวแต่ไปตักซูทำอะไรอย่างงี้
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อืม เปรมยืนยันว่าอร่อยจริง อันนี้สั่งมาลองทุกคน เป็นเนื้อเทนลอยกับแกงกะหรี่ เนี่ยฮะ เปรมชิมให้ดูหน่อย
อันแรกดีกว่า
แต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่ มาลองดูสิ กลิ่นแกงกะหรี่คือแรงมาก
ธรรมดา
อืม เนื้อตุ๋น แล้วก็ใส่ผงแกงกะหรี่ อร่อยแบบเป็นปกติอ่ะ ไม่ได้อร่อยเป็นพิเศษ เขาบอกว่าเพื่อความอร่อยนะคะ ให้เหลือข้าวของโอนิกิริไว้หนึ่งในสาม แล้วก็ใส่ในน้ำซุป แต่ว่าเรากินเพลินไปหน่อยอ่ะ sorry นะทุกคน เอามีไส้ มีไส้ มีทรงอะไรคะ มีไส้ก็ใส่ๆไปเลย เพิ่มรสชาติของน้ำซุปดาชิ ก็อร่อยดีนี่นะ ใช้ได้ ต้องมีไส้ลงไปหน่อย ก็จะเพิ่มรสชาติมากขึ้น หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมไปต่อกันที่ร้านที่สามหรือยัง ร้านที่สามเนี่ยจะเป็นข้าวหน้าปลาไหลย่างแล้วก็โปะด้วยไข่ม้วนเด้งดึงเด้งดึงนะคะ ที่ร้าน Unagi Kushiyaki อะไรเนี่ย Unagi Kushiyaki Izumo ค่ะ ร้านข้าวหน้าปลาไหลร้านนี้นะคะไม่อยากใช้คำว่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟเลย เพราะว่า คือใช้คำว่าไงอยู่ติดดีไหม เพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมอ่ะ เข้ามาในห้างเลยนะคะ อยู่ที่ห้าง อ่านว่าอะไรไม่รู้ ลูว่าเหรอ ชั้น บี สอง ค่ะ ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า คือคนมันเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะต้องได้ต่อคิวกันเปล่า ร้านแอบหามายากนะคะ เพราะว่าคิวยาวจริง สมคำล่ำลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาก เท่าที่ไปดูมาเหมือนร้านอิซุโมะเนี่ยเขาเป็นร้านอิซากายะด้วยนะคะ ก็คือเป็นมีแบบปิ้งย่าง มีอาหารตามสั่งเป็นจานๆ มาดื่มนะคะกับแอลกอฮอล์ด้วย แต่คนส่วนมากก็คือมาตามรอยข้าวหน้าปลาไหลและฉันคือหนึ่งในนั้น สามคนสามถ้วยไปเลยจุกๆ ความน่าอีทนี้ เดี๋ยวเราจะเอาพี่ปลาไหลออกก่อนนะ เพราะว่ามันกินบ่ได้ ชิมไข่ก่อน เนื้อเด้งดึง
ไข่หวานเนื้อหนาเด้งดึงอร่อยมากนะคะ ข้าวคลุกซอสมาแล้วด้วยอร่อยสุดๆ
ก็ใส่ซอสนะคะ มากับพี่ๆ อืมอร่อย
ปลาไหลแบบย่างเตาถ่านนะคะ หอมกรอบเนื้อดีมากนุ่มมากอร่อยมาก สมแล้วนะคะที่ได้ สามจุดสี่เจ็ด จากทาเบะล็อกค่ะ
กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าข้าวเหลือเยอะมากลุงนี้น่าจะสั่งหาวันนี้สั่งเลกูล่าข้าวนะคะ ข้าวประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม เอ้ยเหลือเยอะมากเลย เสียดาย ครบสามร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านแรกเนาะโอโคโนมิยากิ ร้านที่สองเป็นโอนิกิรินะคะ แล้วก็ร้านที่สามเนี่ยเป็นข้าวหน้าปลาไหลที่จริงอยู่ที่อุเมดะเนี่ยมีอีกหลายร้านมากมากๆที่น่ามาตำนะคะ เดี๋ยวขอ save เก็บเอาไว้ครั้งหน้าค่ะ Anyway ก็ that's it for today นะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ตอนหน้าเนาะมาดูว่าจะพาไปไหน พาไปกินอะไรใน Osaka นะคะ ทุกคนสำหรับนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ